สวัสดีจ้า มื้อนี้อากาศพายุเข้าจ้ะพี่น้อง ฝนตกเมื่อกี้ล่ะ ฝนตกริน ฝนตกริน พายุเข้า พายุเข้า ฝนตกรินจ้ะพี่น้อง ยายยูรกำลังนึ่งข้าวจ้ะพี่น้อง ส่งโอวัลตินมาไว้ได้กิน บ่ทันได้กินอยู่พี่น้องเอ้ย มันฮ้อนเด้ อันนี้ก่อน ยายยูรนึ่งข้าวจ้ะพี่น้อง กำลังนึ่งข้าว ก็เตรียมตอง เตรียมพริก เตรียมหยังไว้ จะหมกกบจ้ะพี่น้อง หมกกบ หมกกบกินตามเดิมแหละพี่น้องเอ้ย ปรุงไว้เบิดแล้ว เรียบร้อยแล้ว ฟักกบ สับกบ มุนๆ ให้ละเอียดแล้วก็มาตำตะไคร้ หัวหอม ตำพริก ตะไคร้ หัวหอม ปรุงชูรส น้ำปลา ปลาร้า เกลือใส่ แล้วก็ตำกล้วยดิบใส่จ้ะพี่น้อง ใส่ผักอีตู่ ใส่ผักชีลาว ปรุงแล้วมีแต่จะนั่งหมกตัวบัดนี้พี่น้องเอ้ย จะนั่งห่อหมกตัวบัดนี้ เตรียมตองไว้แล้ว ตองก็เสร็จไว้แล้วจ้ะพี่น้อง โอ้ย ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเอ้ย นี่ก็บัดยามเฮ็ดก็เฮ็ด จับกล้องถ่ายให้เบิ่งบ่ได้ ต้องปรุงซะก่อนจั่งมาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งนำ โอ้ ตามประสาผู้เฒ่านี่ล่ะ กล้วยดิบ ปลีกล้วยก็ได้จ้ะพี่น้อง หัวปลีก็ได้ อันนี้มันเป็นหน่วยกล้วย กล้วยดิบจ้ะพี่น้อง กล้วยเขียว กล้วยดิบ เอามาตำ เอามาซอย ตำ ปรุง จั่งซั้นแหละ แต่จะห่อหมกก็พุ้นแล้ว <laughs> จะห่อหมกแล้วพุ้นละ ตั้งซึ่งพุ้นละ จั่งสิได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกอันนี้ <laughs> โอ้ เฮ็ดอยู่ผู้เดียว โอ้ย เฮ็ดตั้งกล้องตั้งหยังก็บ่เป็นเนาะพี่น้องเอ้ย ขอโทษเด้อ เบิ่งเป็นตามไปนี่ล่ะ ขั้นตอนจั่งซี้ล่ะ <laughs> ฝากกดติดตามให้ยายยูรแหน่จ้า ขอบพระคุณล่วงหน้าหลายๆ เด้อจ้า นั่นแหละ อยู่ ที่เก่าเวลาเดิมนี่ล่ะพี่น้อง <laughs> ใต้เถียงนาน้อยนาเดิม <laughs> ข้างนึ่งข้าวเหนียวไว้นี่จ้ะ ก็ได้เตรียมนั่งห่อหมกกบแล้ว ข้าวสุกแล้วจั่งจะได้ค้าง จั่งจะได้ค้างซึงห่อหมกกบไว้ ส่ำนี้ก่อนนะจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะ